สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนค่ะยายก็ ทำน้ำตกหมูค่ะ น้ำตกหมูจ้ะ ใส่มะนาวนะคะ มะนาวสามชิ้นมันชิ้นเล็กเนาะ ใส่มะนาวค่ะ มะนาวเสร็จแล้วก็มีค่ะหอม หอมแดง ใบมะกรูดใส่ไปก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะของม้วนนี้มันข้นแล้วมันก็บ่มุน ค่ะ คนไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าหน่อยนะคะย่ายชอบน้ำปลาร้าเนาะเห็นยังก็ใส่น้ำปลาร้า ค่ะ ใส่ไปหน่อยหนึ่งค่ะ แล้วก็ผงนัวนะคะ พริกป่นค่ะ กาเอาพี่น้อง ไม่ต้องตัก น้ำปลาหน่อยนะคะ พอค่ะ ข้าวคั่วจ้ะ ขาดไม่ได้คือข้าวคั่วนะจ๊ะลาบเอ้ยโทษโทษที่น้ำตก หมู ข้นค่ะพี่น้อง ต้องข้าวคั่วนี้ขาดไม่ได้เด็ดขาดค่ะพี่น้อง ไม่งั้นจะไม่อร่อยถ้าขาดข้าวคั่ว หอมพี่น้องหอมหอมข้าวคั่วนี่แหละค่ะว่าข้าวคั่วหอม ข้าวคั่วหอมสามบาทค่ะพี่น้อง หอมค่ะค่ะพี่น้องเอ้ย หอมจริงๆค่ะ ข้าวคั่วหน่อยไปค่ะพี่น้องใส่อีกหน่อยหนึ่งค่ะ ข้าวคั่วใส่หมดไปซะพอกระเทินพี่น้องจะขัวไหม หอมมาก อยากหอม หอมข้าวคั่วมากๆเลยพี่น้องเอ้ย หอมจริงๆ หอมจริงๆเบิ่งซิเบิ่งพี่น้องมานี่ อืมพอดีเลย รสชาติบ่เผ็ดบ่เค็ม พอดีพี่น้อง ใส่หอมนี่ลงไปนะคะ ต้องใส่เครื่องเทศเยอะๆค่ะพี่น้องเฮ็ดกับข้าวเนื้อสัตว์ ถึงหอมถึงอร่อย แซ่บแซ่บพี่น้อง อร่อยจริงๆค่ะ ยายนี่มักเฮ็ดลาบนี่มักใส่ข้าวคั่วหลายลาบหรือน้ำตกนี่ มักคำหยิบคำก็ต้องมีข้าวคั่วติดพี่น้อง ไม่มีข้าวคั่วไม่อร่อยนะคะ อืมแซ่บ ยำล้วนข้าวคั่วแซ่บแฮงพี่น้อง เสร็จแล้วแม่นบ่คะพี่น้องเสร็จแล้วจ้า